วันนี้ในอดีต 20 กรกฎาคม ปี 1969 นะครับ วันนี้เมื่อ 54 ปีที่แล้ว เป็นวันที่ยานอวกาศลูน่าโมดูลนะครับ ได้ลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์ และพานักบินอวกาศของสหรัฐอเมริกา 3 คน ลงเหยียบพื้นดวงจันทร์เป็นครั้งแรกของมนุษยชาติ ตอนแรกที่ผมได้ข้อมูลนี้มานะครับ เกือบจะไม่ได้ทำ วันนี้ในอดีตตอนนี้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาเขียนหัวข้อว่า 20 กรกฎาคม 1969 The Eagle has landed on the moon โอ้โห ผมก็แบบ ยานอวกาศอะไรชื่อ The Eagle เพราะว่าความรู้และความทรงจำที่เรามีมาตั้งแต่เด็กนะครับ เรารับรู้การลงจอดบนดวงจันทร์ของยาน Apollo 11 เนี่ยนะฮะ ชิ้นส่วนที่ไปลงจอดบนดวงจันทร์ คือส่วนของยานที่เรียกว่า Lunar Module ผมก็งงแล้วทำไมในเนื้อข้อมูลที่เราไปเจอมาทำไมถึงใช้คำว่า The Eagle ผลปรากฏไปดูรูปอ้าวมันคือรูปของ Lunar Module นะครับก็เลยทำให้ต้องลงไปค้นหาข้อมูลนะครับ ค้นพบว่าคำว่า The Eagle เนี่ยเป็นสมญานามของยานอวกาศ Lunar Module ในโครงการ Apollo 11 ครั้งนี้ครับ ทีมวิศวกรทั้งหมดเนี่ยเขาตั้งใจทำยานลำนี้มากๆ แล้วก็เลยตั้งสมญานามว่า The Eagle หรือว่านกอินทรีเป็นผู้พิชิต เป็นผู้บุกเบิก เป็นผู้ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ซึ่งหมายมั่นปั้นมือว่าโครงการอพอลโลตั้งแต่ 1 ถึง 10 นะครับ ถึงแม้จะประสบปัญหามากมายนะครับ ต้องมีผู้คนเสียชีวิต มีนักบินอวกาศเสียชีวิตหลายราย แล้วก็สูญเสียงบประมาณเป็นจำนวนมากนะครับ สุดท้ายก็คือมาถึงอพอลโล 11 นี่คือโครงการที่ ทีมนักบินอวกาศของ NASA และนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดของสหรัฐอเมริกานะครับ ตั้งใจมากๆนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับโครงการอพอลโลนี้นะครับ โดยเริ่มต้นกันตั้งแต่ปี 1961 นะครับ ชาวอเมริกันจำนวนมากเชื่อว่า เรากำลังจะพ่ายแพ้ให้กับสหภาพโซเวียต เพราะยานอวกาศสปุกนิกของโซเวียตนะครับ ขึ้นสู่วงโคจรส่งขึ้นไป คือในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของสงครามเย็น ถามว่าทำไมมนุษย์ถึงต้องพยายามที่จะขึ้นไปบนดวงจันทร์ไปสำรวจดวงจันทร์ มันคือการช่วงชิงความชนะ การเอาชนะซึ่งกันและกัน นะครับ ยุคนั้นเป็นยุคสงครามเย็นครับสหภาพโซเวียตก็โชว์ศักยภาพความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ความก้าวหน้าทางวิทยาการขึ้นไปบนอวกาศ ส่งมนุษย์ส่งสัตว์เลี้ยงขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปบนอวกาศได้ก่อนสหรัฐ คนอเมริกันก็รู้สึกว่าเรากำลังจะแพ้ละนะฮะ ซึ่งผู้ที่มาปลุกขวัญและสร้างกำลังใจกลับขึ้นมาก็คือประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีนะครับประกาศในปี 1962 ว่าเราจะไปดวงจันทร์ให้ได้ก่อนสหภาพโซเวียต แล้วก็เกิดเป็นโครงการอพอลโลขึ้นมานะครับ โดยที่แอบตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ มีความหวั่นไหวเล็กน้อยเพราะว่าในปี 1965 หลังจากจอห์น เอฟ เคนเนดีประกาศไปในปี 62 1965 นะฮะสหภาพโซเวียตสามารถส่งยานอวกาศไปลงจอดบนดวงจันทร์ได้ครับ จอดได้ก่อนเราด้วยนะฮะก่อนสหรัฐอเมริกาด้วยแต่ยานอวกาศลำนั้นไม่มีนักบินอวกาศครับ ก็เหลือความหวังสุดท้ายนะฮะที่จะต้องรีบพัฒนาทำให้โครงการอพอลโลเนี่ยเป็นโครงการที่มีขนาดใหญ่มากๆเรียกว่าทุ่มแรงกายแรงใจและแรงทุนมหาศาลของสหรัฐอเมริกาทั้งชาติเลยนะครับงานนี้ใช้บุคลากรในการทำงานโครงการนี้นะครับ 400,000 คนโอ้โหเยอะมากๆไม่เคยคิดมาก่อนว่า NASA มีคนเยอะขนาดนี้น่าจะเป็นการรวมตัวจากหน่วยงานอื่นๆด้วยนะครับใช้งบประมาณเยอะถึง 25,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทย 772,500 ล้านบาท นี่เป็นมูลค่าเงินณสมัยนั้นนะครับเมื่อปี 1969 ยานอวกาศ Apollo 11 นะครับประกอบด้วยตัวจรวดที่จะพายานขึ้นไป ตัวจรวดเนี่ยเป็นจรวดขนาดใหญ่แล้วมีเชื้อเพลิงมหาศาลมากๆนะครับนั่นก็คือจรวดที่ชื่อว่า Saturn V นะครับเป็นจรวดขนส่งอวกาศที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมาในโลกนะฮะซึ่งไม่ได้นับของปัจจุบันนะครับ โดยในยุคนั้นเนี่ยจรวด Saturn V มีความสูงกว่า 100 เมตรหนัก 2,800 ตัน เผาไหม้เชื้อเพลิง 20 ตันต่อ 1 วินาทีถูกปล่อยขึ้นสู่ห้วงอวกาศนะครับจากศูนย์วิจัยทางอวกาศเคนเนดีนะครับที่รัฐฟลอริดานะครับส่งขึ้นไป แล้วใช้เวลาถึง 110 ชั่วโมง ในการสร้างวงโคจรรอบโลกก่อน 1 รอบแล้วก็ใช้กำลังแรงส่งนะครับก่อนที่จะปล่อยจรวดท่อนที่ 3 ออกเหลือแค่ตัวลูน่าโมดูลนะครับวิ่งตรงไปยังดวงจันทร์ครับสร้างแรงส่งไปถึงดวงจันทร์พอไปถึงดวงจันทร์ก็วนรอบดวงจันทร์1รอบเพื่อทำวงโคจรแล้วก็จะลงจอดนะครับลงจอดได้สำเร็จในวันที่ 20 กรกฎาคม 1969 นะครับพานักบินอวกาศ 3 คนไปด้วยกันนะครับมีคุณนีล อาร์มสตรองมีคุณบัซ อัลดรินและคุณไมเคิล คอลลินนะครับโดยคุณนีล อาร์มสตรองได้เป็นนักบินอวกาศและเป็นมนุษย์โลกคนแรกที่ได้ลงเหยียบบนดวงจันทร์นะครับโดยมีคุณบัซ อัลดรินเป็นผู้ถ่ายภาพให้ ผมแอบสงสัยนิดนึงแต่ผมยังไม่ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับใครทราบช่วยบอกหน่อยว่าภาพที่คุณนีล อาร์มสตรองลงจากยานนะครับแล้วกระโดดลง ภาพนั้นคุณบัซ อัลดรินเป็นคนถ่าย ถ่ายจากบนพื้นดวงจันทร์คือคุณบัสลงไปก่อนหรือถ่ายจากมุมไหนของยานอวกาศ นะฮะ คือ มันมีภาพหลายภาพมากซึ่งทำให้คนทั้งโลกเนี่ยบางคนก็เข้าใจว่าการเดินทางไปดวงจันทร์ของ สหรัฐอเมริกาเนี่ยถือเป็นเรื่องหลอกเป็นเรื่องที่ถูกจัดฉากขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณเอกในช่องคนช่างสงสัยนะครับเขาเคยบอกไว้แล้วนะครับว่า ก่อนที่เขาจะบินไปลงดวงจันทร์เนี่ย เขามีการจัดสตูดิโอแล้วจัดบรรยากาศที่มันคล้ายกับดวงจันทร์มากๆคือเป็นบรรยากาศมืดๆแล้วก็มีพื้นดินเป็นตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมดแล้วก็มีการซ้อมเขาต้องมีการซ้อมก่อนนะครับและทุกการซ้อมก็มีการถ่ายภาพวิดีโอเกิดขึ้น ภาพวิดีโอเหล่านั้นอาจจะถูกหลุดออกมาแล้วมานำเสนอในลักษณะที่ว่า สิ่งที่นักบินอวกาศบินไปดวงจันทร์นั้นไม่ใช่เรื่องจริงเป็นภาพหลอกจริงๆมันคือภาพซ้อม ซึ่งอาจจะทำให้เราเข้าใจผิดได้นะครับภาพที่แท้จริงอาจจะเป็นคุณบัสอัลดินถ่ายจากบนยานแล้วก็เห็นคุณนีลอาร์มสตรองจากในมุม top อย่างนี้ฮะแล้วกระโดดลงไป ตุ๊บลงไปก้าวแรกนะฮะเขาเรียกว่า one step of all mankind นี่นะถือเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นวันนี้ครับเมื่อ54ปีที่แล้วนะครับแล้วก็นำพามาซึ่งสู่ชัยชนะของสหรัฐอเมริกานะครับได้ทำสำเร็จแล้ว นับตั้งแต่วันนั้น50กว่าปีนะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับกับโครงการ Artemis ของ NASA ล่าสุดนะครับเราไม่เคยคิดกลับไปที่ดวงจันทร์อีกรอบหนึ่งเลย เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ถ้าดูจากสาเหตุทั้งหมดเนี่ยจากการแข่งขันของสงครามเย็นวันนั้นก็คือสหรัฐอเมริกาชนะแล้ว ชนะแล้วก็ไม่มีเหตุผลใดๆที่จะต้องไปดวงจันทร์อีกครับนะฮะทางสหภาพโซเวียตก็อาจจะบินตามไปหลังจากนั้นแต่ก็ไม่ได้ซีนแล้วนะฮะก็ถือว่าจบสิ้นการแข่งขันในยุคนั้นแล้ว อันนี้ผมคิดเอาเองนะครับอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ผมคิดว่า ในการเดินทางไปครั้งนั้นเนี่ย3นักบินอวกาศเนี่ยได้เก็บตัวอย่างชิ้นส่วนแร่ธาตุต่างๆบนดวงจันทร์นะครับกลับมา บวกกับความรู้ความเข้าใจของนักวิทยาศาสตร์บนโลกเราเนี่ยเราได้ค้นพบแล้วครับว่าดวงจันทร์ก็คือแผ่นดินบนโลกเรานี่แหละที่ถูกอุกกาบาตชนแล้วกระเด็นออกไปแล้วก็กลายเป็นดวงจันทร์มาจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีแร่ธาตุอะไรที่แตกต่างจากบนโลกเลยก็ไม่มีประโยชน์อันใดที่มนุษย์เราจะไปอีกครั้งหนึ่งกับโครงการอาร์ทิมิสที่เราไปอีกครั้งหนึ่งนี้ก็คือเรามีความต้องการใหม่ละเราต้องการที่จะไปสร้างสถานีอวกาศบนนั้นเพื่อที่จะไปสร้างจรวดบนดวงจันทร์เพื่อให้การเดินทางไปยังดาวดวงอื่นๆเนี่ยง่ายขึ้นเราไม่ต้องแหวกชั้นบรรยากาศของโลกเราขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ของมนุษย์โลกเริ่มต้นและถูกจารึกไว้ในวันนี้เช่นกันนะครับเมื่อ54ปีที่แล้ว20กรกฎาคม1969มนุษย์เราได้ลงบนดวงจันทร์เป็นครั้งแรก